สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่คือรายการ Fox Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมที่ผมรอมาตั้งนานแล้ว นั่นก็คือครับนี่นะคะเกม Pokemon GO เดี๋ยวผมขอสมัครแป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับ นี่ อะไรอ่ะ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นคนที่บอกแล้วนะครับ แม่ดีใจมากเลยครับ พอรู้ว่ามีวิธีโหลด อันนี้ก็ไม่ต้องไปฟังมันมากนะครับ ผมเป็นผู้ชายก็ต้องเลือกผู้หญิงนะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ เอาผู้ชายนี่แหละครับ เอาผู้ชายหรือผู้หญิงดีครับ ครับ จึง มาแล้ว โอเค อะไรอ่ะ ตอนนี้นะครับมีโปเกมอนให้เลือก3ตัวนะครับ นี่ นะครับ พอดีว่าผมยังไม่มีแอปอัดหน้าจอนะครับ ก็เลยขอถ่ายอย่างนี้ไปก่อนนะครับ แต่ว่าผมไปดูจากพี่กันมานะครับ พี่ กันนะครับ พี่กันเขาบอกว่าถ้าเกิดอยากได้ปิกาจูต้องเดินไปอีกให้เจอเจ้าพวกเนี้ย5รอบ แล้วรอบที่นะครับ โอเคนะครับ ผมเลือกคุจิกิดาเนะครับ มานี่นู่นอ้าวอะไรเนี่ย อ้าว อ๋อโทรศัพท์ผมเปิด AR โหมดไม่ได้ครับไหนลองเปิดอีกทีสิ ไหนอะ มันอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่า มันอยู่ตรงนี้แต่ว่าโทรศัพท์ผมเปิด AR โหมดไม่ได้นะครับ ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกัน ปิดก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจับคุจิกิดาเนะกัน ปึ๊กอ้าว อ๋อ มันต้องโยนลืม โอ้ย โยนไม่เป็น โอ้ เสียบอลหลายลูกแล้ว อึ๊บ โอ้ย อึ๊บ ย่า เย้ ได้แล้ว เรามาดูกันเลยนะครับ ตื่นเต้นไปหน่อย จะได้ไหม เย้ ได้แล้วนะครับ นี่เลย นี่นะครับ ได้มาแล้วคุจิกิดาเนะ นี่ ถูกต้อง โอเคนะครับ เราก็เริ่มจะเล่นเป็นแล้ว อะไรเนี่ย ขอให้ตั้งชื่อนะครับ ชื่อว่า ชื่อเติ้ลเนี่ยครับผมชื่อเติ้ลเอาเติ้ลก็ได้ โอเคเรียบร้อย ตกลง เติ้ล อ้าว ต้องเป็นภาษาอังกฤษเหรอ ไม่เป็นไร เอา ภาษาอังกฤษก็ได้ โอเคครับ โอเคครับไตเติ้ลภาษาอังกฤษ ตกลง โอเค yes sir โอเค ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเหมือนกันแหละ อ้าว อะไรอ่ะ อ๋อ มีคนใช้ซ้ำไปแล้ว งั้นเอางี้เลยครับ ไม่มีใครซ้ำแน่นอนครับ Yes yes โอเค ดีมาก เจ้านี่เป็นอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมค่อยไปศึกษา เอาเอง ตอนนี้ผมก็เลเวล 1อยู่ ตรงนู้นเป็นวงเวียนสระแก้วนะครับ ผมอยู่ลพบุรี ตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่นะ เดินอยู่ในที่ทำงานด้วย ลองออกไปข้างนอกดูไหม โอเคนี่นะครับ ผมก็เดินได้อยู่แต่แค่นี้นะครับ ถ้างั้นเอาเป็นว่า ถ้าเกิดวันไหนนะครับ ผมได้ออกไปนะครับ ผมก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้แค่ตื่นเต้นไงที่โหลดได้ หาวิธีโหลดได้ <coughs> เพราะว่าผมหาวิธีโหลดมาตั้งนานแล้วอะ มันก็ยังไม่ได้สักทีจริงๆผมจะโหลดใน iPad นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่มีกล้องถ่าย ผมก็เลยโหลดในโทรศัพท์แล้วกัน ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันเวียนหัวยังไงก็ขออภัยนะครับ เพราะตื่นเต้นมาก รอมาตั้งนานแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ แชร์คลิปกันเยอะๆนะ